มันสิเฮ็ดหยังบัดนี้
สวัสดีครับ คนเลาะฮิมครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่ง ไอ้หม่องเพิ่น แหล่งรวบรวมปลาเนาะของ
ไปเบิ่งปลาไม่ขายก่อนนะ
บ้านคนเลาะฮิมเนาะ ผู้ใดหาปลามาได้ก็สิมาขายมา มารวบรวมกันอยู่นี่ครับ มาขายให้เพิ่นอยู่นี่
เอามา
ปลานางครับ อันนี้เพิ่นซื้อมาเด้ปลานางตัวใหญ่เลย พี่น้องเป็นตาสะออนเนาะตัวปลานาง ส่วนมากสิเป็นปลานางนะครับพี่น้อง ปลานางใหญ่เนี่ยปลานาง รุ่นกลางรุ่นเล็กมีเบิดครับ มันก็ หลายหลายประเภทเนาะหามาก็ได้ ว่าสิเป็น ยกสะดุ้งแน่ยามรอบแน่ครับ มันก็ได้ไซส์ต่างกันเนาะปลานางโอ้สะออนครับพี่น้องตัวปลานางพุ่นนะ ตัวงามๆเลยครับ
มีแต่ปลาลาด ปลาลาด
อุ้ย
ตลาด
สะออนปลานางเนาะ แต่ละมื้อได้หลายกิโลเด้
ที่รู้สะเงงค่ะนี่
ได้หลาย
เปลี่ยนเรา
หลายคนเนาะหาเนาะ บ้านคนเลาะฮิมก็สิเฮ็ดหยังเฮ็ด หาปลาครับกรีดยางเฮ็ดนาหาปลากรีดยางเท่านั้นแหละครับส่วนมากก็สิหาปลาหาปลานี่ตลอดปีเด้
อืม
เพิ่นรวบรวมไว้ครับถ้าถ้าคนมาเอาเนาะ ถ้าคนมาซื้อนำเพิ่น
เสือนี่อันนี้อันนี้ระบาดวะ
ปลานางน้อยปลานางใหญ่ครับ
อืมตะคน
เสือเจ้าแม่มาไปเลย
ไปเบิ่งก่อน
เจ้าเลยงงก็แต่เด้
กูยังงงกูก็งงคือกัน กูก็งงพ่อกู นี่ก็สูตรใจ
พี่น้อง
สูตรใจเบิด
ตาสะอ่อนตูปลานาง
นี่ตัวนี้
โอ้ย
มาถูก
นี่ปลานางเข้ารอบครับพี่น้องมัน ส่วนมากจะเป็นปลานางเข้ารอบ
ตัวนี้ ตัวนี้
ตัวงามๆเลยเนาะ
ตัวนี้จะไปปีกไก่
อันนี้เป็นปลาเสื่อมนะครับปลาเสื่อมตัวคล้ายๆปลานางครับพี่น้องแต่ว่าตัวสั้นกว่าเนาะ
ตัวนี้มานี้ ตัวนี้
เป็นปลาเสื่อมครับที่เพิ่น รวบรวมมาได้รวบรวมมา นี่เป็นปลา อย่างปลากดปลาหลาดเนาะ ปลาหลาดกับปลากด